ล่า เคยเบิ่งบ่
คือเบอร์ละครที่บอกที่เขามัดนางเอกไว้เตะเตะอันพระเอกมัดไว้เตะอัน มัดแอบแล้วมาสวมมาเพื่อนอย่างล่ะไว้เตะอัน
จำเลยรัก
แอปทักษอร
นิ้งกุลสตรี
เก็บ
ปะ
เจ็บแค้นเคียงโกรธโทษฉันใหญ่ฉันทำอะไรให้คุณเคืองคุณ
ม่วนแรงแต่กี้ตอนนั้น
มึงเคยดูไหม
เคย
ฉันมากหลายเพลงนี่เขาเป็นเพลงประกอบไง
เบิ่งซุมื้อ
เลือดลาย
เคยดูเรื่องล่าไหม
อืม
มัทุสรไหม
บ่ทัน
หืมไม่กว่าจำเลยราคา
หรอ
จำได้แล้วเขาอยู่ปอใดปะปสี่อยู่
อ่ะ
จำได้รักมันรีรันหรือไง
ยุคนั้นไม่มีมือถือไงมันก็เลยบอกว่า
ต้องดูทีวี
อืมมือถือไม่มีโทรศัพท์
มี
มีอยู่แต่ใบใบสัมผัส
มี มีโทรศัพท์ตอนปอใด แบบที่เล่นเน็ตได้จำความได้ว่าเล่นเน็ตเนี่ย
ปสี่ปห้านี่แหละ
ไว้
มีก่อนอีก อันนี้มีตอนมมมหนึ่ง
ปห้า
แต่ว่าหมายถึงว่าเราเล่นได้ตอนนั้นใช่ไหม
ตัวมันคือเดียงวะ
ของฉัน
น้องจมมาก
มีเฟซตอนมหนึ่ง
มหนึ่งจะต้องเข้าร้านเน็ตนะคะชั่วโมงละสิบห้าบาทแถวบ้านนะคะ
มหก
ต้องไปต่อแถวเด้อ
หอมมากขอบคุณนะครับ
มีไฮไฟ
หอมมาก
ให้ไปอยากเล่นอยู่เราก็เป็นตะกี้ เนี่ยแต่หมู่เล่นมันเท่ว่าซั่นนี้
เฟซบุ๊กนี่เพิ่งมามหาลัยปีหนึ่ง
ได้รับยาดมวันนี้หอมมากไม่ผิดหวัง ขอบคุณนะครับ บางแสนไหมไหมครับพัทยาครับ พัทยาพี่น้อง อย่าง
เอาไปนี่
พัทยา มาบ่อยมาก หันข้างหน่อย
นั่งร้อนอยู่สิ คือยำหมูมันไก่
ฝากละครด้วยนะครับตามหารักที่เธอลืม สิบเอ็ดพฤศจิกา เออ นางเอกเบคัมสิง
ทางช่อง
วัน
โอเค
สิบเอ็ดพฤศจิกา
วันแรกเหรอ
วันแรก พระเอก กระรอนพระเอกกระงามพระเอกแจมบอก
แยม
เอกอุดรแม่นบอก
แซมรัชตะ
ชื่อแซมหรือชื่อแจม
แจม
แจม
เป็นคนจังหวัดไหน
น่าจะอุดร
หรอ
ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวกัน
ครูดอนเขาหน้าตาดีนะทุกคน อยากให้มาระยอง แจมเป็นคนอุดร ก็เลยหล่อ พี่แจมหล่อ
เอาบอกครับ เอาไปนี่
เอากันเลย นี่ละห้าจุด
อันนี้แบบเนย หิวนะ ถ้าเหลืออย่างบ่นี่
อะไรจอจอล่ะ
เราไม่แต่งเราไม่แต่งเยอะนะ
ของแถมไปไหน ให้จริงแล้วให้เล่น
บอกอันหยอกหน้าซื้อหน้าไห่บ่บ่บ่ไห่แล้วมั้ง <laughs>
ถ้าให้คงได้แล้วมั้ง สิบพฤศจิกายกเลิกไหมเขาบอก
ทำไมอ่ะ
เขาถามมา ก็อันเมื่อกี้นะ อำเภอ รอเวลารอเวลาให้ไหมแม่
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอเช็คอยู่
น้องบิ๊กควบคุมอาหารยังไงครับ ไม่ต้องควบคุมเลยกินไปเลย กินไปอยากกินอะไรก็กินไปเลย เป็นช่วง ช่วงไหนแบบว่าฮิก็จะไม่ค่อยกิน ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เลือกอาหารกินนะครับ ก็กินไปเรื่อยๆช่วงไหนบวมๆหนักๆหน่อยก็จะ ลดลง ส่วนช่วงไหนรู้สึกว่าพอดีแล้วก็กิน ไม่ได้คุมอาหารเพราะไม่ได้นั้น แต่ถ้าจะไม่ได้คุมอาหารแต่งดอาหาร จะงดรอบดึกเอา ถ้าว่าไหนแบบว่าช่วงไหนอาทิตย์ไหนบวมๆลงพุงอะไรเงี้ย ครับมากเลยกินโยเกิร์ต กินโยเกิร์ต กินสลัด แล้วกินนมไม่เยอะกินน้ำอะไรให้มันอิ่ม
บอสค่ะ ศิลปินเท่าไหร่ นี่บอก
ศิลปินหนึ่ง แดนเซอร์ก็
ห้า
อืม แล้วราคาจะเดิมแบบราคาลงมากตอนนี้
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกบาท จากเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮัลโหล
ใครกดได้ตอนนี้คือโชคดีเลย
กับเอ็กซี่
คือ
เท่านั้นเลยแค่เท่านั้นเลย เขาใหญ่คุยกับทางร้านแต่ที่เราไปเคลียร์กันไม่ได้
เอฟซีไม่ซื้อน้ำชัน กับว่าไม่ติ๊กตอกเนาะ ก็ได้ราคาเจ็ดเก้า มีค่าส่งอีก แต่ก็เอานะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ที่เอา
ใช่ก็เลยใช่ก็เลยบอกว่า ไปซื้อดอกบอกบอกกันว่า
เออ ก็แนะนำอยู่นะว่าเป็น TikTok ไหมคะ มันจะมีค่าส่งนะคะ
อ่าเขาใหญ่กลุ่มปิดเขาใหญ่มีไหม
หืม
กลุ่มปิดเขาใหญ่มีไหมก็แดนเซอร์หญิงกำลังทักหาน้ำตาลอยู่ตอนนี้
อ๋อที่เราคุยกันใช่ไหม เดี๋ยวไลฟ์ก่อน
โอเค
นั่นแหละ นั่นแหละ
เดี๋ยวบอสลงไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวบอสแจ้ง
เหลือแค่นี้ใช่ไหม เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกบาท หกสิบเจ็ดบาท
หืม
ก็มีบางคน ได้ส่วนลดคูปอง
เมื่อไหร่มีแม่ยานางได้หนึ่งสตางค์
TikTok ขายหรือ
นางบ่ใส่สิทธิ์หยังเลยบอก
เออหนึ่งสตางค์ไหม
ไม่เคยใช้หรือเปล่า แบบเอาทุก
คนใหม่
วันนี้วันนี้กินน้ำเก๊กฮวยเบาๆ
เอาทุกสีมารวมกันไหม
เหมือนไม่เคยซื้อด้วยมั้งแล้วก็เอา
จะได้มี feeling ขึ้นเวทีวันนี้
เอากดคูปองทุกอันนะได้หนึ่งสตางค์
วันที่หนึ่งมีคิวมากรุงเทพเพราะว่ามีไลฟ์สด
แค่จ่ายกับคนที่ไปส่งไงแค่จ่ายตังค์
งานเข้าด่วน
โอนศูนย์จุดหนึ่งบอก
ได้บัตร
บี บี ไลฟ์สดคู่ที่กรุงเทพนะครับ คิวจาก พิตตี้โก แม่เฟิร์น ไลฟ์สดที่กรุงเทพนะครับแต่จะลงมากรุงเทพวันที่หนึ่ง แม่เฟิร์นจ้าง ไลฟ์สดคู่
วันที่หนึ่ง
สู้ไปนี่
หนึ่งพฤศจิกายนค่ะบอส
หนึ่งพฤศจิ
เหนือ
แม่ก็อยู่กรุงเทพ
ใช่
แม่มากับบีบีบ่ายสอง
จะบืดมาแล้วก็บืดกลับเพราะวันที่สองในงาน
แต่แม่ได้กลับวันที่สองสิบเอ็ดโมง
พอดีจะมาแต่งข่อยตอนวันที่สองเอ้ยวันที่หนึ่งโอ๊ย แมน
บอสกี่โมงคะ
ก็แต่งภาษีห้าโมงนี่แหละ ไปทุ่มหนึ่ง รอติดตามนะครับหนึ่งทุ่ม อืม
แต่ว่าบอสก็ต้องกลับวันที่สองเนี่ยวันที่หนึ่ง วันวันที่หนึ่งตัว
เรื่องกับ
บูสบนาท่านก็เลย
วิน กินเบื่อสองเกี่ยววินหรือไม่เอา
อืม
เพราะนอนหลับ แม่น้ำแข็งไหม
ได้ค่ะ
อาน้ำมันคือเป็นเหยือกสีเขียวน้ำเขียวบอก
น้ำ
น้ำซุป
คือเอาอะไรที่เสิร์ฟน้ำแบบนั้น
ก็จะว่าเป็นน้ำใบเตยด้วยเนาะ
กำลังคิด
นี่จ้า
คอนลังสิตเจอกันขอบคุณขอบคุณนะครับ
ใช่
คอนลังสิตบอกเลยว่า เปลืองแน่นอนเปรี้ยงป้างแน่นอน ใครยังไม่เคยดมยาดมฟินแฮงอย่าลืมกดตะกร้านะครับ ฝากยาดมฟินแฮงด้วยนะครับ หอมสดชื่น หอมสดชื่นเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับผมอันนี้คือเป็นยาดมที่ทำมาเพื่อวัยรุ่นกลิ่นเฉพาะตัวกลิ่นเฉพาะกาย กลิ่นเฉพาะเอกลักษณ์ น้องหมา น้องหมามานั่งเบิง กดแล้วอยากลองเขาบอก
ที่ต้องเอาน้ำซุปใส่ไหมจ้า
ถ้าได้ลองแล้วติดใจแน่นอนแบบ งงหัวไม่ขึ้น ถ้าได้ลองแล้วจะงงหัวไม่ขึ้น กลิ่นไม่เหมือนเจ้าไหนเราเป็นเอกลักษณ์จริงๆเพราะว่าเราทำออกมาเป็น เฉพาะฟินแหง
ฮัลโหลค่ะลูก
และสูตรเนี้ย
โอเค ได้จ้า
เป็นสูตรที่ดมตอนเช้าแล้วสดชื่น
คอนจ้า ใช่ บอสโอนเงินเข้าบัญชีไหนคะโกกิ
ออมสินก็แหละ
ออมสินจ้ะ ฮัลโหลออมสินจ้า อ่า confirm มาดามฟิน ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ confirm ยามาฟินให้
เตรียมตัววิ่ง
อีละบอ งานเข้าอีกแล้วงานไลฟ์สดคู่เข้างานที่สองแล้ววันนี้
ได้วันที่สิบค่ะ
วันที่สิบ
ช่วงสอง
ไลฟ์สดบ้านพี่เจนนี่ บีบี เบคคำสิงเพื่อนฟินแลนด์ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งอยู่ที่บ้านแม่เฟิร์น วันที่สิบเอ็ดอยู่ที่ บ้านพี่เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น มีไลฟ์สดคู่สองงานแล้วนะครับ มีไลฟ์คู่สองงานแล้วนะ
แม่เฟิร์นต้องการคนบิวไหม
อืม เอ๊ะยามาฮ่า
เดี๋ยวกำลังแจ้งคิวเขาไปละ ตึงโลดอีหนูอ่ะ
เตรียมตัวจวดดอมบีบีคอนเสิร์ตฟิวเจอร์ เตรียมตัวจวด หนึ่งนาทีก็มีแหงพร้อมหรือยังจ้าวันนี้ทำหล่นหลุดมือหมดเลยหายโอ้ เอาใหม่ซื้อใหม่ ยาดมเป็นของซื้อประจำอยู่แล้วเป็นของใช้ที่ค่อนข้างเปลืองมากเพราะว่าทำหล่นทำหาย
ดมมาเปิดตะเกียบหรอก
ยาดมประเภทยาดมเนี่ยดมแล้วก็หายเมามาแล้วก็หายหลงลืมไว้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ซื้อไปเลยนะครับ ดูวันไหนก็กดแทบทุกวัน จะเตรียมบ้านอยู่แล้ว อยู่พัทยาครับ
หมูตบ
พัทยา สุดที่รัก ติดตามมาหลายปีขอบคุณนะครับ หนึ่งนาทีก็มีแหงพร้อมยัง ใครอยากขึ้นกล้องคุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วันนี้เวลาไม่เยอะนะ
หนึ่งนาทีก็ฟินแฮง
พร้อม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 กดขอกล้องขึ้นมาเลยจ้ะ ใครจะขึ้นกล้องกดขอกล้องขึ้นมาเลยแต่ว่า ข้อแลกเปลี่ยนจะต้องซื้อสินค้าก่อนนะถึงจะกดได้นะ
บ่เป็นเธอ
ใครที่จะขึ้นกล้องพูดคุยกับทอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนละหนึ่งนาทีจับเวลาหนึ่งนาทีนะครับ
แปดขีดอยู่
ท่านี้ได้ปะ ยากไหมขอคนที่มี
กุ้งเผาอีกเลย
ฟินแฮงอยู่กับตัวตอนนี้
มันดูไม่ได้ไงมันต้องเปิดกล้องถึงจะเห็นไง
เอานี่ไม่ได้เปิดหรอเขาไม่ได้เปิดหรอเป็นโทรหรอ
ก็ต้อง ขอโทษไปแล้วครับบ่มีกับซ้ำเก่าตัว
ก็เขาเขาให้หนากับช่วงไง
แมนแต่ว่าเขาบ่มีเด็กให้ได
ก็ ก็ให้คนที่มีไงมีตอนนี้โทรมาไม่มีก็ไม่มีติดโทร
อ๋อใครมียาดมแล้วใช่ไหมแต่อ่ย่าเพิ่งเอาคนกดก่อน
ใช เออเออ
กดเพิ่มก่อนแล้วค่อยมี <laughs> น่ารักมาก ซื้ออยู่แต่ไม่ได้อยู่แต่ว่าอยู่ฟินแลนด์อ่ะเอาอย่างนี้ใครกดตะกร้าวันนี้นะให้สิทธิ์คนกดตะกร้าวันนี้ คิดถึงแม่ดอกรัก
เนื้อไม่ต้องสุกมาก
บินเหรอ
เดี๋ยวจะบอก
เอาไอ้นั่นกระสุกก่อนเนี่ย
พูดเมื่อกี้นะ
แต่ก็ถ้าซอยจูยังกินดอก หมูเอาลงต้มรสดิ โอ้มันเบิ่งยาก แล้วที่เอาที่คุณต้ม
ว้าว รอทำไม อ่ะทำไปเดี๋ยวนะครับ
โอเคนะครับ ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวมึงนะครับหนึ่งสองสามไป รับชมจากไหนครับ
สมุทรสาครจ้า
สมุทรสาครนอนดึกจังเลย
เทพธิดาพยากรณ์สวัสดีค่ะ
ก็รอ บ่อยแล้ว
ฮะ
รอไลฟ์สดบอสอยู่
ไว้สบอสอยู่วันนี้กินข้าวเย็นกับอะไรครับ
กินข้าวเย็นกับคอหมูย่างค่ะ